อาลีฟบา ตา ตา จีมฮา แม่พี่เป็นอะไรมาครับ
คือพี่เขารถล้มมาครับ ก็เลยไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่
เมืองอมยิ้มเลย แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่อะสอนพี่บ้างได้ไหม ไหนมีตัวอะไรบ้าง
อาลีฟบาตา
อาลีฟ บาแล้วก็อีก อีกตัวอะไรนะ ฮะ ตาเนี่ยนะ
ไม่ใช่ แล้วพี่มาจากไหนครับ
น่าจะตกมาจากฟ้า
คนนะไม่ใช่ขี้นกจะได้ตกลงมาจากฟ้าได้ พี่เนี่ยแกล้งเด็กอยู่เรื่อยเลยไปดีกว่า
พี่ไปก่อนนะ
บาตา
อ้าวอิมรอนสลามอะลัยกุม มากับใครแล้วเนี่ยมากินโรตีกันก่อน
วะอะลัยกุมุสสลามครับเสียงใสๆแบบนี้ต้องเป็นบังชาลิฟแน่ๆ <laughs> พวกผมยังอิ่มกันอยู่เลยครับบังอ๋อบังครับนี่พี่อามีนนะครับเป็นแขกที่จะมาพักอยู่กับเราสักพัก
อ่าอิมรอน
ครับ
อ่า ฝากไข่ให้อิหม่ามด้วย นะ
อ๋อ โห บังครับไข่เยอะแยะเลยนะฮะ ยังไงก็ขอให้อัลเลาะห์ทรงตอบแทนความดีให้กับบังมากๆเลยนะครับ
อามีนอามีน
เอ่อพี่ครับผมว่าเราไปเดินเล่นกันต่อดีไหมครับ
เออเออเสียครับ ขอเวลาผมนิดนึงได้ไหมครับ ถ้าขายล็อตนี้หมดนะ รับรองผมใช้คืนทั้งต้นดอกเลยครับ
จะบอกให้นะ นี่ไม่ได้แค่เอาเงินในกระเป๋านะแต่จะทั้งสวนทั้งแกนี่แหละ
เอางี้ดิ เอาอ้อยไปผ่อนดอกก่อนได้ไหม เดี๋ยวเดือนหน้าก็ว่ากัน
ที่นี่มีแต่คนอิสลามอะ
อิสลามเนี่ยคือศาสนาส่วนคนที่นับถือเนี่ยเขาเรียกว่ามุสลิม ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่นี่เนี่ยก็เป็นชาวมุสลิมใช้ชีวิตตามแบบฉบับของท่านนบี เป็นยังไงน่าอยู่แล้วก็สงบใช่ไหมล่ะ
เรื่องเรื่องเงี้ยเอามีดมาตัดมือตัดปากเท้าเลยไหมล่ะ
ชักจะไม่สงบแล้วสิ
เดี๋ยวจะต้อง ตัดลิ้นมันด้วยกันโทษฐานเบี้ยวไม่จ่าย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ไม่เกี่ยวอย่าแซ่พวกเอ็งลุยมัน
ลองของเหรอ
เฮ้ย